สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยด้วยจ้าสวัสดีทั้ง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยจ้าสูตรมัดรวมวันที่1เดือน5จ้า2567มื้อนี้เดือน5โอ้เป็นเดือนใหม่จ้าวันที่1สำหรับมื้อนี้ฮานอยของเฮาก็เป็น วันแรกของเดือนเนาะจ้า วันที่1เดือน5เนาะ ก่อนสิไปรับชมฮานอยเม็ดฮานอยมัดรวมของวันที่1เดือน5มื้อนี้เดือนใหม่กาเดี๋ยวมาเบิ่งผลสรุปของ วันที่30เดือน4กันก่อนจะสำหรับฮานอยมัดรวมของเฮาจะให้ตัวใดไปเมื่อวานก็เพื่อสิได้เข้าใจกันจ้า เด่นไปที่65วิ่งลูด เมื่อวานนี้6โซน5โซนแอดจอยก็ให้เด่นไป6กับ5โอ้โห บางเถื่อบางครั้งก็ซุนเลขเด่นชนก็มาเลขเด่นชนแล้วบ่มากอะ เป็นไปได้คือกันเด้อจ้ะ สำหรับผลจากเฉพาะกิจ7 8 9เรียงมาเลยอันนี้พลาดไปจ้ะ2ตัวล่างออก03 03มาตรงๆจ้ะตัวเน้นเต็มๆอยู่ในชุดกัน สำหรับรอบพิเศษ014ผ่านไป2ตัวล่างออก10สูตรการแอดจอยมี03กับ02มา10สูตรเด่นก็มี06 05สำหรับพิเศษนี่ถือว่าพลาดไปเนาะ รอบปกติจ้า6 2 4 6 2 4เด่น6วิ่งรูด6มาลักร้อยจ้า2ตัวล่างปกติ86 86พลาดไปจ้าจับคู่พลาดไปเข้าเด่น6วิ่งรูด6ปกติล่าง สำหรับรอบ VIP 6 7 4ล่าง2 4พลาดไปของเฮามี6 2 5 2มา4 2สำหรับ4 2 2 4 2เด้งเลยมื้อนี้เด่น6วิ่งรูด6ของเฮามื้อนี้มาลักร้อยหลายหลายตัวเนาะจ้ะรอบปกติก็ลักร้อยรอบ VIP ก็มาลักร้อยสำหรับเด่น6วิ่งรูด6ของเฮาจะเด่น5วิ่งรูด5จากอยู่ไสมื้อนี้หาบ่เจอ มื้อนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยพี่น้อง FC หลายๆเนาะจ้ะสำหรับแนวทางฮานอยของเฮาเนาะจะมาแค่รอบเฉพาะกิจรอบเดียว03ก็อยู่ในชุดกันเนาะ มื้อนี้ฝากตามต่อละกันจ้าสำหรับฮานอยมัดรวมของวันที่1เดือน5เดือนใหม่วันแรกของเดือนจ้าแนวทางของเฮาสิ มาตามสูตรหรือบ่รอลุ้นไปพร้อมๆกันจ้าอาจจะได้การเบิ่งไว้เป็นแนวทางเราจะถ้ามักถ้าชอบจังคอยตามด้วยจ้าเด้อถ้าบ่มักบ่ชอบก็คือสามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้าแนวทางก็เป็นเพียงแค่สูตรการคำนวณจะอาจสิมีเข้าบ้างรูดบ้างจะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันจ้า เมื่อวานนี้มีพี่น้อง FC เข้ามาติดตามรับชมแนวทางกับแอดจอยหลายคนเลยเนาะหลายท่านเลยเนาะจ้ะก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเนาะจ้ะขอบคุณที่คอมเมนต์ พูดคุยทักทายกันเนาะจ้ะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยไว้ด้วยละกันเนาะจ้ะสำหรับพี่น้อง FC ที่เข้ามารับชมใหม่ๆถ้ายังบ่ทันได้ มีโชคกับแอดจอยก็ฝากตามต่อด้วยละกันเนาะ ติดตามกันไปเรื่อยๆเนาะจ้ะแนวทางของแอดจอยก็คือมีให้หลากหลายแนวทางจ้ะบ่สิเป็นหุ้นนี่เคหุ้นห้างเซ็ง ฮานอยลาวพัฒนาแนวทางรัฐบาลไทยจ้ะมื้อนี้รัฐบาลไทยแอดจอยลงให้คลิปแรกก่อนจ้ะสำหรับรัฐบาลไทยลงให้2สูตร2คลิปจ้ะ สำหรับ มัดรวมวันนี้เด่นไปที่0กับ7วิ่งลูดจ้า04 03 06 05 74 73 71 71ตามด้วย75สำหรับฮานอยมัดรวมมื้อนี้ชนที่เลข33ชน33จ้ะ ฮานอยนี่ถ้าชนเลขเบิ้ลก็จับคู่ยากเด้อจะหาตัวจับคู่บ่มีแต่ถ้าแนวทาง เมื่อได้จับ คำนวณเลขบ่ชนกันก็จับคู่ยากอีกหลายตัวตัวจับคู่ก็ต้องตัดออกอีกโอ้โหฮานอยช่วงนี้ สำหรับตัวกันจะ16 15 14 70 3ตัวจ้า704 705 073 033มื้อนี้ส่วนกันอยู่ที่เลข33เบิร์ดนี่บ่ค่อยมีสิทธิ์มาจ้ะสำหรับมื้อนี้ไซเบิร์ดเด้อจะเด้อถามมาก็อาจสิมาได้แค่น้อยเดียว หรือบ่ก็อาจสิบ่มาเลยจ้ะเพราะว่าชนกันหน่อยชนกันแค่33เองจ้ะ สำหรับ3ตัวเน้นไปที่705 033ติด033 73 74 04ตามด้วย06 ฮานอยมัดรวมนี่คือ4น้อยจ้ะเฉพาะกิจถึง VIP เลย หรือว่าพี่น้อง FC มักอยู่ในรอบใดรอบพิเศษ รอบปกติรอบ VIP อันนี้ก็จดไว้แคปไว้ฝากนำไปเปรียบเทียบพิจารณาอีกที่หนึ่งละกันจ้าถ้ามีตัวมักตัวชอบจังคอยตามจ้าเมื่อนี้ก็ขอให้มาปังๆละกันเนาะจ้าขอให้พี่น้อง FC ทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางกับแอดจอยสุขดีขันทุกคนทุกท่านจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆการรับชมจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนจ้าไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้แอดจอยก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า